กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนำรายการครับ ของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองแอป prydetv นะครับที่เวทีมวยรังสิตครับเป็นฝ่ายแดงครับโอเล่ครับปะทะกับนิเชาครับ เปิดกันมาในยก3เลยครับตอนนี้นิเชาต่ออยู่ประมาณ19นะ19 11 8ประมาณนี้ครับ โอ้ดูครับช่วงชกนี่รูปร่างนี่โอ้โห แม่เหมือนสู้กับยักษ์เลยครับ โอ้ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับนิเชาชกกับใครนี่ไม่เคยเสียเปรียบเลยครับ โอ้ส่วนมากจะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกตลอดเลยครับ ไม่ไอมาดิ โอ้เล่ในก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับไม่ไอ มาเซ ขวาไปขวาคืนโอ้ยงัดศอกไปครับโอเล่ ตีไอ ดึงมาตีไอ โอ้โห โอ้ยสายโหลดโดนไม้คืนครับ พยายามเริ่มออกมีศอกมีอะไรแล้วครับตีไอ จับในกดไว้ โหนไว้ตี โหน สูงนักใช่ไหมใหญ่นักใช่ไหมครับอย่างนี้ต้องกดคอมาตีนะ ตีไป โอ้ยหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งศอก โหนไว้โหนอย่างเดียว โอ้ย โอ้ยโดนศอก ตีไป โอ้โหหักมาตีพลิกมาตี โอ้โห โอ้แตกแล้ว ไม่รู้ว่าน้ำแดงของใครนะ โอ้ยสะดุ้งครับนิเชา โอเล่โอเล่ตีไปนิเชาว่าไงนิเชา นิเชาจับทุ่มโอ้โหโอเล่หมุนมาตี พี่เลี้ยงน้ำเงินนิเชาบอกให้เดินแล้วครับ เอาหมัดไว้เสียบเข่าคาไว้ โอเล่กดคอมาตี โอ้หมดยกที่3ครับ โอเล่แตกนะ แล้วมาชมกันต่อยกที่4ครับ โอ้โอเล่มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วนะยกนี้นะ เอาโอกาสนี้เท่านั้นแล้วครับยก4โอ้ไปลองตามอยู่ 4-1 5-1 เลยครับ แม่ผมดูแล้วมวยแล้วแม่ไม่แพ้นะคู่ขี้สูสีอยู่นะ ขึ้นคอได้กดคอได้อะไรได้อยู่นะ นิเชานี่ได้ใหญ่ครับ เอาครับเอาใจช่วยมวยรองครับคู่นี้ <laughs> บอกเลย ไปต่อยไว้ เสียไปอุ้ยโอ้ยโดนหมัดนิเชา เอาครับเดินต่อครับโอเล่ จามศอกไว้ ตี แข้งซ้ายไปอุ้ยโดนแข้งขวา ยันเอาไว้ก่อนครับนิเชา ตี โอ้ไม่รู้ว่ามาเดิน จับนายตีเข่านี่เข้าทางนิเชาหรือเปล่าครับ โอเล่ แม่พี่เลี้ยงบอกให้หมัดอย่างเดียวนะ โอ้ยแข้งขวาสวยครับนิเชา ตีไป โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ดูแล้วน่าจะเรียบร้อยครับ <laughs> ดูแล้วน่าจะเรียบร้อยครับ ดูครับเข้าในไป โดนนิเชาอีกดูครับโดนนิเชารัดไว้นะ เข้าในก็เรียบร้อยเลยครับ หมดยกที่สี่ครับ เอาละครับมาโชว์กันต่อยกสุดท้ายครับ200 บาทได้แล้วตอนนี้ <laughs> ไม่มีใครเล่นแล้วเซนหนีกลับแล้วครับตอนนี้ ดูไปเรื่อยๆครับ เผื่อฟ้าผ่ามา สายขาไว้ครับ โอ้แต่แน่นอนอยู่แล้วนิเชาไม่แลกอยู่แล้วครับ ลักไก่เตะลักไก่ต่อยจับใน แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องสืบ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย ท่วมเลยนะบอกให้นะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย หมัดเดียวก็เสียวได้นะบอกให้นะ โอ้ โอเล่ ไปต่อครับโอ้ยโดนหมัดไปนิเชา โอ้ยมีแกว่งให้เห็นนะทำเป็นเล่นไป ไปครับโอเล่ โอเล่ใส่ไปเฮ้ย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  โอ้โห โอ้ย ว่าไง นิเชา ดูท่าไม่ดีครับโดนหมัด โอ้ยดูท่าไม่ดีครับ ดูท่าไม่ดีครับ โอ้ย มาครับมาลุ้นครับ หล่นไม่หล่นโอ้ย แม่ โอ้ถ้าต่อยสัก10-20 วินี่เป็นเรื่องได้เลยนะ โอ้โห นิเชา โอ้โหใจตกลงไปตะตุ่มเลยครับนิเชา โอ้โห เป็นไม่กี่วินาทีที่ยาวนานที่สุดของเขาแน่นอนครับนิเชา โอ้โหสรุปเลยครับนิเชาครับเอาชนะคะแนนเจ้าโอเล่ไปได้ครับ อย่าง เขียววาบเลยนะ แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ